สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญที่ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนการอ่านจับใจความสำคัญ ว่าเป็นยังไง การอ่านจับใจความสำคัญเป็นการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระสำคัญหรือใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน ที่เป็นส่วนใจความสำคัญและส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่อง หลักในการอ่านจับใจความสำคัญ 1. อ่านโดยตลอดทั้งเรื่องเพื่อให้รู้ว่าเรื่องที่อ่านเป็นเรื่องอะไร จุดใดเป็นจุดสำคัญของเรื่อง 2. อ่านให้ละเอียดเพื่อทำความเข้าใจเรื่องราวที่อ่าน อีกครั้งหนึ่ง 3. ตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร แล้วเรียบเรียงคำตอบที่ได้หรือเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่องค่ะ ก่อนที่เราจะมาจับใจความสำคัญนิทานเราต้องทราบความหมายของนิทานก่อนนะคะว่าคืออะไร นิทานหมายถึงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมามุ่งให้เห็นความบันเทิงแทรกแนวคิดคติสอนใจ จนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยอย่างหนึ่งอาจเรียกนิทานพื้นบ้านนิทานพื้นเมืองนิทานชาวบ้าน ทีนี้ในนิทานนะคะก็จะมีคุณค่า แทรกอยู่นะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง 1. ให้ความสนุกเพลิดเพลิน ใช่ไหมคะเวลาที่นักเรียนอ่านนิทานเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกยังไงบ้างคะทำให้เกิดความรู้สึกสนุกและอยากอ่านนิทานเรื่องนั้นอีกนะคะทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินใจอยากจะอ่านเล่มนั้นต่อ 2. ช่วยเสริมสร้างจินตนาการโดยปกติแล้วนักเรียนทุกคนก็มีจินตนาการที่แตกต่างกันทีนี้พอเราอ่านนิทานเราก็สามารถคิดได้ไปเรื่อยๆว่านิทานเรื่องนี้ จะ เล่าต่อยังไงหรืออาจจะนักเรียนคิดไปล่วงหน้าก็ได้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าทำให้เรามีจินตนาการเพิ่มมากขึ้น 3. ให้ข้อคิดและคติเตือนใจนิทานทุกเรื่องเลยที่ครูบอกไปแล้วว่าจะมีข้อคิดแฝงทุกเรื่องเลยและเป็นคติเตือนใจให้เรานำมาปรับใช้ในชีวิตของเรา เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานเรื่องนกพิราบเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ นกพิราบสีชมพูมีถิ่นฐานอยู่บนเกาะมอริตัสในทวีปแอฟริกา อาศัยอยู่ในป่าละเมาะ อาหารของพวกมันคือ ดอกไม้ ผลไม้ และเมล็ดพืชต่างๆ นกพิราบสีชมพูมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากการล่าของมนุษย์ ปัจจุบันนกพิราบสีชมพูมีอยู่ในป่าประมาณ 25 ตัว และในสวนสัตว์ประมาณ 2 ตัว ทีนี้หลังจากที่เราอ่านนิทานเรื่องนกพิราบเสร็จแล้ว เรามาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ 1. ข้อความนี้กล่าวถึงสัตว์ชนิดใด เราอ่านแล้วเราก็ต้องตอบได้ คิดไว้ในใจก่อนนะคะ 1. ข้อไก่นะคะ นกพิราบสีเทาใช่ไหม ขอนกพิราบสีชมพู คอนกพิราบสีขาว งอนกพิราบพันธุ์ใหม่ แต่ครูเชื่อว่าทุกคนตอบได้อยู่แล้ว ดูเฉลยพร้อมกัน ตอบขอไข่นกพิราบสีชมพู นี่เลยจะอยู่ต้นเรื่องเลยเห็นไหมคะ นกพิราบสีชมพู ไม่มีการกล่าวถึงนกพิราบสีขาวสีเทาอะไรเลยไม่มีนะคะ ต่อไปข้อ 2 ข้อความนี้กล่าวถึงสิ่งใดเป็นสำคัญ ชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วว่านกพิราบสีชมพูทีนี้ เขาถามว่าข้อความนี้กล่าวถึง สิ่งใดเป็นสำคัญ ก็อาหารของนกพิราบสีชมพู ขอที่อยู่อาศัยของนกพิราบสีชมพู คอประวัติของนกพิราบสีชมพู งอปริมาณของนกพิราบที่ลดลง ลองคิดก่อนนะคะ ดูซิใครตอบถูกบ้าง ตอบงองู ปริมาณของนกพิราบที่ลดลง เราสังเกตได้ตรงไหนคะ ตรงนี้เลย นกพิราบสีชมพูมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมากเนื่องจากการล่าของมนุษย์ ปัจจุบันนกพิราบสีชมพูมีอยู่ในป่าประมาณ 25 ตัว และในสวนสัตว์ประมาณ 2 ตัว ตรงนี้นะคะ เป็นจุดสำคัญของเรื่อง ครูก็จะมีนิทานยาวๆให้นักเรียนอีกหนึ่งเรื่องลองฝึกทำกันเยอะๆนะคะ จะได้เก่งกันทุกคนเลย เราออกเสียงพร้อมกันนะคะ เรื่องสุนัขในรางหญ้า สุนัขตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ในรางหญ้าในคอกวัว ซึ่งมีหญ้าแห้งอยู่ แต่สุนัขก็ต้องบังเอิญตื่นขึ้น เพราะบรรดาวัวที่หิวกระหายซึ่งกลับมาจากทำงานที่ทุ่งไร่ แต่เจ้าสุนัขตัวนั้นไม่ยอมให้วัวเหล่านั้นเข้าไปใกล้รางหญ้า มันแยกเขี้ยวเข้างับราวกับว่าในรางหญ้านั้นมีอาหาร เนื้อและกระดูกอย่างดีที่เป็นอาหารของมัน ฝูงวัวจึงมองสุนัขอย่างแสนสำราญ วัวตัวหนึ่งจึงกล่าวขึ้นมาว่า มันช่างเห็นแก่ตัวเสียจริงๆหญ้าแห้งมันก็กินไม่ได้แต่ยังมีหน้ามาหวงไม่ยอมให้เราซึ่งหิวกระหายจากการทำงานได้เข้าไปกินอีกเสียด้วย แต่ชาวนาได้บังเอิญเห็นการกระทำของสุนัข เขาจึงหยิบไม้ท่อนหนึ่งเพื่อไล่สุนัขตัวนั้นออกไปจากคอกพร้อมกับตีหลายทีเพราะความเห็นแก่ตัวของมันนั่นเอง นี่เรามาดูใจความสำคัญของเรื่องว่าเขากล่าวถึงอะไรนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 บรรทัดแค่นั้นเอง มาดูนะคะ ขณะใจความสำคัญขณะที่สุนัขนอนหลับอยู่ในรางหญ้าได้มีฝูงวัวเข้ามาในคอกเพื่อที่จะกินหญ้าแต่สุนัขก็วิ่งไล่งับวัวไม่ยอมให้วัวเข้ามาในรางหญ้าเมื่อชาวนามาเห็นจึงทำโทษสุนัขโดย ตีด้วยไม้และไล่ให้สุนัขออกไปจากคอก นะคะ ทีนี้ครูบอกแล้วว่านิทานทุกเรื่องก็จะมีข้อคิด ให้เรานะคะข้อคิดก็คือความอิจฉาริษยามักเกิดอยู่ในหมู่ของคนพาล จำไว้เลยนะคะฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องไปอิจฉาริษยาใครใครที่ มีอะไรดีๆเราก็ ชื่นชมเขานะคะ ไม่ใช่ว่าอิจฉาอะไรอยู่ในใจไม่ มันจะเป็นความทุกข์ของเราเองนะคะเราต้องยินดีกับสิ่งที่เพื่อนมี นะคะ ดูข้อหนึ่งเลยเขาถามว่าตัวละครในนิทานเรื่องนี้มีใครบ้างไหนใครตอบ ได้บ้าง มีใครบ้างคะ สุนัขวัวและชาวนา ข้อ2เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นที่ไหน เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอกวัว 3สุนัขกำลังทำอะไรอยู่ในรางหญ้า กำลังนอนหลับนะคะ ต่อไป 4วัวต้องการเข้าไปทำอะไรที่รางหญ้า ง่ายมากเลยนะคะ ตอบกินหญ้าแห้งใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 5ใครไล่สุนัขออกจากคอก ชาวนา ใช่ไหม ต่อไปข้อ 6เพราะเหตุใดสุนัขจึงถูกตีเพราะสุนัขไล่กัดวัวโดยไม่ยอมให้วัวเข้าไปกินหญ้าแห้งในรางหญ้าใช่ไหมคะต่อไปข้อ 7ใจความสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรใจความสำคัญเลย ก็คือสุนัขหวงหญ้าและไม่ยอมให้วัวผู้เป็นเจ้าของของหญ้าเหล่านั้นเข้าไปในคอก นักเรียนลองตอบครูสิคะว่าหญ้าเนี่ยเป็นอาหารของสัตว์ชนิดใดแต่ใครตอบไม่ได้บ้าง หญ้าแห้งหรือหญ้าสดเนี่ยเป็นอาหารของวัวไม่ใช่ของสุนัขนะคะ ทีนี้ จากที่ครูขวัญสอนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานไป ครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา และนักเรียนเปิดไปที่หน้า 7 นะคะ จะมีนิทานให้นักเรียนอ่านหนึ่งเรื่องและตอบคำถามเหมือนที่ครูสอนไปทั้งหมดนะคะ อ่านเรื่องให้จบ และก็ให้นักเรียนตอบคำถามในหน้าที่ 8 นะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ